พระดา ดรอนุศักดิ์ นิธิภัทราภรณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ท่านบราเดอร์ สุพนันท์ขันธปีชาผู้อำนวยการโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถม รองศาสตราจารย์ดรคณิตเศรษฐเสถียรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมมงฟอร์ตวิทยาลัย มาสเตอร์เสน่ห์คำวินิตประธานชมรมครูอาวุโส นักเรียนนายกสมาคมนักเรียนเก่าเลยีนาวิทยาลัย นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนดาราวิทยาลัย แล้วก็สมาคมครูผู้ปกครอง รวมทั้งนายกกิตติมศักดิ์สมาคมทุกๆท่าน ก็มีที่ปรึกษาคณะครูอาวุโสและครูปัจจุบันประธานรุ่นทุกรุ่น และศิษย์เก่ามงฟอร์ตที่รักทุกท่าน ในนามของสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาต้อนรับในการเข้าร่วมงานปิ๊กมงฟอร์ตบ้านเฮาครั้งที่ ยี่สิบสี่ พร้อมทั้งงานสักเก้าดำหัวครูอาวุโส ซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่าน brother ทั้งสองท่านที่มาร่วมงานเพราะปีที่แล้วท่านได้ไป จำศีลนะฮะที่ประเทศอินเดียนะครับแต่ว่าปีนี้โชคดีท่านก็ได้มาร่วมงานด้วยนะครับ ซึ่ง ในในครั้งนี้ก็มีชมรมครูอาวุโส รวมทั้งมาสเตอร์จำนงนะครับซึ่งท่านก็ ไม่สบายแต่ท่านก็ยังมาแล้วก็ให้ศีลให้พรคำเมืองของเรานะครับก็ จะได้เป็นนิมิตหมายให้กับศิษย์เก่าก็รวมทั้งศิษย์เก่าอาวุโสนะฮะหลายๆท่านนะฮะ ทั้งท่านดรณรงค์ชวศิลป์ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ทั้งท่านประวิตรอัครชิโนเรศ ที่กงสุลออสเตรียนะครับรวมทั้งท่านดรมนตรีจิโนรสนะฮะที่ท่านที่ปรึกษาที่ท่านมาจากกรุงเทพด้วยกัน แล้วก็มีท่านสสสุรพลเกียรติชัยกรท่านก็มาร่วมด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็นศิษย์เก่าอาวุโสหลายๆท่านท่านก็ให้เกียรติเข้ามา รวมทั้ง ท่านณรงค์ธนานุรักษ์นะฮะท่านเป็นที่ปรึกษาประธานหอการค้านะครับนี่ก็เป็นที่ปรึกษาของท่านสมาคมเหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้ศิษย์เก่าของเราเนี่ยมีความรักแล้วก็ความผูกพันกันนะฮะในการที่จะมาร่วมงานปิ๊กมงฟอร์ตบ้านเฮาครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งการจัดงานปิ๊กมงฟอร์ต ก็คือเป็นกิจกรรมของสมาคมซึ่งเป็นหลักเลยนะฮะจะเป็นกิจกรรมที่มี ศิษย์เก่านะฮะรวมทั้งสมาคมต่างๆที่มาร่วมกัน รวมแล้วประมาณสัก สองพันห้าร้อย คนนะฮะซึ่งปีที่แล้วกับผมก็ได้เป็นประธานจัดงานนะฮะซึ่งปีนี้ก็เป็นประธานรุ่น สองหกนะคือคุณ เศรษฐ์ชุมศิลป์นะครับแล้วก็ทีมงานรุ่น สองหก แล้วก็จะมีรุ่น สองแปด นะฮะก็จะเป็นหลักในการจัดงานสระเกล้าดำหัว แล้วก็มีรุ่นน้องๆนะฮะรุ่น ห้าสอง ครับช่วยรุ่นรวมลงทะเบียนรุ่น ห้าหนึ่ง ก็ช่วยกันต้อนรับนะฮะแล้วก็รุ่น สองห้า ก็จะเป็นที่ปรึกษาในการจัดงานครั้งนี้นะฮะซึ่งในการจัดงานครั้ง งานปิ๊กมงฟอร์ตเนี่ยก็จะใช้ศิษย์เก่าร่วมกันประมาณห้ารุ่นนะฮะในการหลักนะฮะ สำหรับรุ่น สองเจ็ด นะฮะซึ่งก็ผ่านไปนะเพราะว่าจัดไปเมื่อสองปีที่แล้วนะรุ่น สองเจ็ด นี่เขามีความเข้มแข็งแล้วก็เก่งนะฮะก็ก็จัดไปก่อนเมื่อสองปีก่อนนะฮะแต่ว่าต่อต่อไปนี้เราก็จะมีการส่งกันรุ่นต่อรุ่นนะฮะ ครับสำหรับ งานปิ๊กมงฟอร์ตนี่ก็คือ การที่เรามาจัดในช่วงของเดือนเมษายนนะฮะก็จะเป็นการจัดร่วมกับงาน ศิษย์เก่าสระเกล้าดำหัวของครูอาวุโสนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีความเสี่ยงนะฮะในเรื่องของการที่ฟ้าฝนบางทีเป็นพายุโซนร้อนนะฮะจะมาในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็ทางสมาคมก็คิดว่าจะ จัดในงานปิ๊กมงฟอร์ตบ้านเฮาเป็นวันเสาร์ที่สี่ของเดือนมกราของทุกปีนะฮะแล้วก็งานสระเกล้าดำหัวนี่ก็จะไปจัดวันที่เสาร์ที่สี่ของเดือนเมษายนนะฮะในครั้งหน้านะครับ ก็จะเป็น เตรียมการไว้เพื่อที่หลีกเลี่ยงของเรื่องของฟ้าฝนนะครับครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทางศิษย์เก่านะครับและก็ทุกๆท่านนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆท่านนะฮะเมื่อสำหรับศิษย์เก่าดีเด่นทุกครั้งนี้ด้วยนะครับเมื่อท่านประสบความสำเร็จแล้วท่านก็อย่าลืมโรงเรียนนะครับก็มาช่วยสนับสนุนฮะท่านบราเดอร์อนุศักดิ์ก็ยังจะสร้างอาคารอเนกประสงค์อยู่นะครับท่านก็มาช่วยมาร่วมกันในช่วยของโรงเรียนได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ในการจัดงานครั้งนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ประธานรุ่น สองหกนะคุณเฉษชุมศิลป์แล้วก็รวมทั้งทีมงานนะฮะที่มีความเข้มแข็งมากนะฮะในการเตรียมการจัดงานมาเป็นเป็นหนึ่งปีนะฮะแล้วก็รวมทั้งรุ่น สองแปด นะฮะที่ทีมงานในเรื่องของงานสระเกล้าดำหัว รวมทั้ง น้องๆนะฮะรุ่น ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะฮะที่ได้มาร่วมการจัดงานครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งก็ให้สมกับคำว่า มงฟอร์ตโรงเรียนที่เรารักครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับ คุณอาคมสุภางเผ่านะฮะก็จะเป็นปีบริหารปี ห้าเจ็ด กับปี ห้าแปด แต่จะต่อ ห้าเก้า กับ หกสิบ นี่เดี๋ยวดูอีกทีนะฮะอาจจะสองสมัย